หรือ demonfall จะกลับมาเป็นเกมตายอีกครั้ง ก็สวัสดีกันก่อนเลยนะครับ อยู่ผม hero นะครับผม ซึ่งทุกคนจะรู้จักผมดีในนามของ content creator เกม demonfall นั่นเองนะครับผม รู้จักคลิปนะครับก็ทุกครั้งที่ผ่านมาผมจะทำแต่ demonfall นะครับผม แต่ช่วงหลังๆมานี้ช่วง 3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำคลิปล่าสุดไปนั่นคือการเป็นอสูรนั่นเองนะครับผม แล้วผมก็ได้หายไปเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับถามว่าทำไมผมถึงไม่ทำเกมนี้ต่อนะ เพราะว่าคนเล่นมันน้อยนั่นเองนะครับผม แล้วตอนนี้มันตอนแรกก็มาเป็นกระแสนะครับ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าดับลงอีกแล้วนั่นเองนะครับผม เพราะว่าไม่อัปเดตสักทีนั่นเองนะครับผม ถ้าจะให้พูดตามตรงนะครับ กระแสเกมตอนนี้มันค่อนข้างที่จะดับลงไปอีกแล้วนั่นเองนะครับผม แต่ถามว่าแบบนี้มันยังอัปเดตอยู่ไหมจริงๆมันก็ยังอัปเดตนะครับผม ไม่เชื่อดูที่ Discord ของเกมนี้ได้เลยนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปอัปเดตล่าสุดก็เดือน 9 นะครับ ซึ่งตอนนี้มันผ่านมา 2 เดือนแล้ว ก็คนเล่นก็จากปกติครับ คนเล่น 20,000 ครับ ตอนนี้เหลือแค่หลักพันอีกแล้วครับ ถ้าเรามาดูที่ Sneak Peek นะครับ เราจะพบกับนี่ ซึ่งเขาล่าสุดเลย เดือนนี้ด้วยวันที่ 15 ซึ่งเขาส่งมาให้ทุกคนดูนะว่า นี่มีการอัปเดตนะ นี่เป็นไง มีการอัปเดตนะ ผมขยับนะ นี่ DLC ผมขยับนะ เท่ไหมเท่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับผมที่เขาส่ง Sneak Peek มา มีแค่นี้จริงๆ นี่นะ แต่ถามว่ามันอัปเดตนานไหม มันก็ไอสองอันเนี้ยอัปเดตไปแล้วนะครับผม มา patch ล่าสุดเลย 5.6 แต่ถามว่าอัปเดตต่อไปเนี่ยที่มันจะมาเนี่ย 6.0 มันใช้เวลาทำนานไหม ผมว่ามันน่าจะใช้เวลาทำนานนะ เพราะว่าเขาแก้ทั้ง UI แก้ทั้งอะไรต่างๆ ใหม่หมดเลยนะครับ นี่ฮะ The main focus of update 6.0 นะครับผม ซึ่งปัจจุบันนะครับ ตอนนี้มัน 5.6 นั่นเองนะครับผม ก็ต้องอดใจรอนิดนึงนะครับผม ถ้าอัปเดต 6.0 มาแล้วผมก็จะกลับมาทำแบบนี้อีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีอะไรจะทำแล้วนั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะมาบอกเฉยๆว่าทำไมผมไม่ทำคอนเทนต์นี้แล้วนั่นเองนะครับผม มันก็กลับกลายมาเป็นเกมตายอีกเช่นเคยนะครับผม เพราะว่าอาจจะต้องรออัปเดตปุ่มบูมบิ๊กๆใหญ่ๆทีเดียวก็คือ 6.0 ก็อย่าลืมที่จะติดตามรอเกมนี้กันด้วย เป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งเลย สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูไปละบ๊ายบายจุ๊บ